สวัสดีสมาชิกแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับรายการนี้แข่งขันกันที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับเริ่มแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาเช่นกันนะครับส่วนแฟนหมัดมวยท่านใดนะครับอยากเล่นอยากลุ้นอยากเชียร์ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับเปิดให้เล่นเปิดให้เชียร์เปิดให้ลุ้นทุกคู่ออกตัวได้ทุกยกครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเรทราคาเปิดในเวทีในสนามนะครับให้แฟนหมัดมวยได้เล่นได้ลุ้นได้เชียร์กันบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยต้องมวยพักยกสองหนึ่งหนึ่งแปดนะครับสนใจจะเป็นสมาชิกของมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปด add ไลน์ไปที่ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างเบิร์ดเดย์สอนนฤมลเจอกันกับแสนเชิงสิทธิ์อปราโมทในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เบิร์ดเดย์สอนนฤมลนะครับหรือว่า ที บี เอ็ม ยิมเดิมมวยจากกระบี่ปีนี้อายุ ยี่สิบครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงเปิดเกมเดินเตะเดินต่อย วงในนะครับปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดเลยชนะคะแนนเพชรอนันต์ทอพันสี่เจ็ดที่ดอนเมืองเอาไว้เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยกันหนึ่งร้อยสิบปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนเพชรอนันต์ทอพานสี่เจ็ดที่ดอนเมืองครับเมื่อวันที่ยี่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับส่วนผู้ชกแสนเชิงสิทธิ์อปาโมดมวยจากกรุงเทพครับอายุสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์ชัยโชติเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในมือขวางหน้าแทงนะครับหมัดหนักศอกคมลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์ที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนเพชรอนันต์ทอพันสี่เจ็ดเอาไว้ที่ดอนเมืองครับเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับมุมมองผมชอบไปที่เบิร์ดเดย์สอนนฤมลนะครับ อาวุธหลากหลายรูปร่างได้เปรียบและกระดูกประสบการณ์ดีกว่าจะชนะแสนเชิงสิทธิ์อปราโมทครับ ไปดูกันที่คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างกลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับณรงค์ฤทธิ์แดนเซนจูรี่ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เจ้ากลางปีน้อยนะครับมวยจากบุรีรัมย์อายุสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพระรามสามนะครับเป็นมวยเข่าบูดูดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวานำวงในล็อกลัดตีเหนียวไปแข็งแกร่งแข็งแรงฟันศอกคมช่วงหลังฟอร์มสดชนะมาสามไฟติดล่าสุดก็ชนะคะแนนช่วยชาติซูมาลูนฟาร์มที่อ้อมน้อยเอาไว้เมื่อวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนแพตตี้สอพงอมรที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ส่วนคู่ชกครับรุ่นพี่จอมเก๋าณรงค์ฤทธิ์แดนเซนจูรี่อายุยี่สิบเอ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนักชกจากจังหวัดพัทลุงซ้อมที่ขโมยแดนเซนจูรี่เป็นมวยซ้ายนะครับเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายนำวงในคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวปั้มตีแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นมวยเข่าที่ฟันศอกได้แม่นได้คมได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์ฟอร์มหลังก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ล่าสุดชนะน็อกยกสามฤทธิ์เสตูแก้วสำลิดที่ราชดำเนินเอาไว้เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยกสี่เส้นชัยบุรณามวยไทยที่ราชดำเนินนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับคู่นี้นะครับแดงได้สดได้หนุ่มนะครับรูปร่างได้แดงได้สดได้หนุ่มแล้วก็จะได้เปรียบเวทนิดหน่อยนะครับส่วนณรงค์ฤทธิ์นะครับปล่อยเวทขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ได้ความเก๋าได้กระดูกประสบการณ์มุมมองผมชอบที่ณรงค์ฤทธิ์แดนเซนจูรี่นะครับหมัดหนักศอกคมในเหนียวแน่นจะชนะกลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมไปได้ครับ คู่ที่สามรองคู่เอกเป็นการเจอกันระหว่างธีรพลแดงเขาทรายเจอกันกับศรีเพชรเกียรติเพชรเดชะในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์เจ้าธีรพล มวยโคราชนะครับอายุ ยี่สิบสามสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สอมที่ค่ายมวยหมวดดับลำปางเป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องมีทุกลูกนะครับวงนอกเตะหนักเตะหนักต่อยแรงนะครับวงในขวางค้ำแทงดีมีหมัดมีศอกเสริมดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับล่าสุดแพ้คะแนนเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ครับแล้วก็แพ้คะแนนพายพยัคฆ์สอสมัยที่อ้อมน้อยเอาไว้เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ส่วนสีเพชรเกียรติเพชรเดชะมวยพัทลุงนะครับอายุ ยี่สิบ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ายมวยต่อแย้มสวนเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีมีเดินมีถอยนะครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงดีวงในขวางแทงปั้มตีแข็งแรงล็อกลัดตีเหนียวนะครับ ล่าสุดนะครับชนะน็อกยกสาม วี พี นายกวิทย์ทุ่งสงที่ดอนเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยกสองเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์ที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์คู่นี้นะครับธีรพลได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์หน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีแต่ว่าหยุดไปนานหายไปนานครับส่วนสีเพชรเล็กนะครับได้สดได้หนุ่มนะครับได้สดได้หนุ่มรูปร่างได้เปรียบ ฟอร์มมวยนะครับชกต่อเนื่องลุ้นนับลุ้นน็อกได้มุมมองผมชอบที่สีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับสภาพร่างกายน่าจะดีกว่าจะชนะธีรพลแดงเขาทรายครับ คู่เอก ยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์เจอกับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยหรือว่าเจ้าอินทรีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ยอดศิลานะครับมวยโคราชอายุ ยี่สิบสามสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้ซ้อมที่ค่ายมวยชอห้าพยัคฆ์ครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีนะครับออกแข้งออกข้างสวยงามวงนอกนะครับดักติดักต่อยดีวงในนะครับปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีล่าสุดครับแพ้คะแนนเมธีหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์ครับที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อย หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ ส่วนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับอายุ ยี่สิบหก สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มวยสตูลซ้อมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ มีทั้งบูทั้งบุญนะครับมีมีเดินมีถอยอตั้งรับได้เดินเป็นนะครับเตะหนักต่อยแรงเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงวงในล็อกลัดตีเหนียวเด้งตีรุนแรงนะครับบูดูดันขยันออกอาวุธมีหมัดมีศอกเสริมหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีเช่นกันล่าสุดชนะคะแนนรักชุมพรท่าแซยาสัตว์ที่อมน้อยเมื่อวันที่ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับต่อย หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างในศึกวันลุมพินีเมื่อวันที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์สำหรับคู่นี้ครับมุมมองผมชอบที่ยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์นะครับ รูปร่างได้เปรียบสดหนุ่มกว่าจะชนะเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทยไปด้วยสวัสดีครับ